มาครับ สวัสดีครับกับคลิปที่สองนะฮะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องงานอ่า ตอม่อนะครับ งานหลุมตอม่อเนี่ยคิดเงินยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ เป็นงานโครงสร้างครับ งานเกี่ยวเนื่องของงานตอม่อมีอะไรบ้างครับ งานตอม่อก็มีงานขุดครับแน่นอนครับ ขุดหลุมนะฮะผูกเหล็กนะครับ เทปูนนะครับ การปรับทรายปรับลีนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในถ้าเกิดสมมุติเป็นฐานรากแผ่นะครับ ขนาดไม่เกินเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบหนาสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนเนี่ยครับ หลุมหนึ่งจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับค่าแรงนะครับ เกี่ยวเนื่องค่าของนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องก็จะมีทรายครับ มีปูนลีนฮะ มีไม้แบบครับ มีเหล็กเส้นฮะ แล้วก็มีแบบที่จะเข้ามาตรงตอม่อนะครับ มีงานขุด ดินหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นค่าแรงไปแล้วนะครับ ถ้าของแรงระดับตอม่อเนี่ยต้องเท่าไหร่ครับนายช่างนะครับ เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าคุ้มทุนนะครับ ออยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วเราต้องเจออุปสรรคมากมายแค่ไหนนะครับสำหรับไม้แบบแล้วก็เหล็กเนี่ยฮะ ของงานทำหลุมตอม่อจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น งานเสาเข็มครับ ถ้าเป็นงานเสาเข็มเนี่ยจะมีค่าตัดหัวเข็มอีกนะครับ หัวเข็มเนี่ยถ้าเกิดปริมาณมากๆอาจจะรับได้ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเกิดเป็นประมาณบ้านทั่วไปเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับต่อต้นนะครับ แล้วเข็มที่ว่าเนี่ยก็ต้องอ ไม่เกินขนาด ยี่สิบสองเซนติเมตรคูณยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ จะเป็นเข็ม ไอ หรือว่าเข็มเหลี่ยมก็ช่างนะครับ ถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นไปเป็น สักสามสิบนะครับสามสิบห้าพวกนี้ราคาก็จะโดดขึ้นไปอีกนะครับ เท่าไหร่บอกกันไปเลยดีกว่าไหม ครับ ถ้าเกิดสมมติเข็มใหญ่นะครับสามสิบขึ้นไปเนี่ยเข็มละแปดร้อยนะครับ หนักกว่ากันเยอะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้ตัดยากกว่ากันนะ แต่ ผมคิดว่าที่ราคามันกระโดดไปขนาดนั้น เพราะว่าเป็นการขนไปทิ้งนะครับ ของพวกนี้นะหมายความว่าตัดปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรต่อไม่ได้ครับของพวกนี้ อย่าลืมนะครับ ราคาที่บอกไปเป็นราคาที่ประมาณว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อันนี้เราจะแยก บี โอ คิว ออกมาให้ดูเท่านั้นนะครับ ถ้าทำตามอย่างว่านะครับ กินเต็ม